สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ที่สุด Official ค่ะ
ที่ที่แรก
ที่นี้ที่เดียว
ที่สุด Official ค่ะ
ที่สุด Official ค่ะวันนี้ค่ะเป็นเรื่องที่หก
อืม
น่าจะหกแล้วเนาะ
ค่ะ
เนาะสำหรับงานนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นที่เราทำมาโดยตลอดนะคะนั่นก็คือโครงการนาฏศิลป์พื้นเมืองค่ะมหาวิทยาลัยมหาสารคามในหัวข้อ
ของ ค่ะ ค่ะ
Soft Power ในปีนี้ค่ะซึ่งอันนี้ก็ถือว่ายอดวิวดีมากเหมือนกันอีกหนึ่งเรื่องชื่อเรื่องว่าอะไรพี่โนนี่
อืม จิตตสุคติค่ะ
จิตตะสุคติ
เออเขาบอกว่าเนี่ยอันนี้เขามีแนวคิดและแรงบันดาลใจนะทุกคนขออนุญาตอ่านนะคะ
อืม
เพราะว่าจะได้ไม่ผิดเนาะทุกคนเนาะ แนวคิดและแรงบันดาลใจค่ะมาจากความเชื่อค่ะ เรื่องราววาระจิตสุดท้ายของผู้คนในดินแดนอุษาคเนย์ก็คือดินแดนของพวกเราเนี่ยเป็นที่ตะวันออกเฉียงใต้นี่แหละนะคะ ที่เอ่อจากการนับถือศาสนาวิญญาณค่ะ นิยมจนเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การนับถือพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ เรื่องราวความตายค่ะถูกเปลี่ยนถ่ายให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตค่ะ พระพุทธศาสนานะคะได้สอนให้ผู้คนเนี่ยระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกเออเพื่อเป็นกุศโลบายในการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนั่นเองค่ะเออและเมื่อกระทั่งลมหายใจสุดท้ายก่อนจะจากลาโลกนี้ไปเนี่ยเออการบอกทางไปสวรรค์ด้วยการที่เอ่อให้ผู้ที่กำลังจะสิ้นลมหายใจเนี่ยระลึกถึงพระพุทธคุณและความดีที่ตัวเองได้สร้างสมไว้นะคะ ยังเป็นการย้ำเตือนค่ะว่าบุคคลไม่ว่าชายหรือหญิง ถ้าได้ฟังหลักธรรมคำสอนอันพระพุทธเจ้านั้นนะคะพระองค์นั้นได้บัญญัติไว้แล้วเนี่ยอีกทั้งยังสามารถนำไปนำมาปฏิบัติใช้ และผู้นั้นนะคะถึงการมรณะจักได้ไปเกิดในดินแดนสุคติภูมิเหมือนเหมือนความเชื่อของคนไทยของคนศาสนาพุทธก็บอกว่าไปสู่สุคติเออไปสู่แบบสัมปรายภพที่ดีอะไรเงี้ยอะไรนะครับแบบไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้า เนาะคณะผู้สร้างสรรค์ผลงานค่ะได้ศึกษาข้อมูลเรื่องเอ่อความเชื่อเรื่องวาระจิตสุดท้ายที่ปรากฏในจิตรกรรมนะคะและคัมภีร์ใบลาน สู่การตีความสร้างแนวการนำเสนอนะคะ เสนอเพื่อเป็นการสะท้อนให้ผู้คนเนี่ยที่ยังมีชีวิตอยู่ได้เห็นเอ่อได้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทและพึงสร้างความดีอยู่ต่อไปนั่นเองนะคะอืมเขาบอกว่าวาระจิตสุดท้ายเนี่ยเขาเหมือนมาไปดูดูตามคัมภีร์ใบลานดูตามพระธรรมคำสอนแล้วก็ดูตามจิตเอ่อจิตรกรรมฝาผนังต่างๆ เพราะว่าอย่างบางทีวัดบางวัดมันก็จะมีแบบรูปแบบว่าอะไรนะรูปยมบาลรูปวาระจิตสุดท้ายรูปเกิดแก่เจ็บตายที่เป็นหลักธรรมคำสอนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เอามาเป็น
อืม อืมอืม ต้องดูว่าเขาเอาอันเรื่องอะไรมาเทียบเคียงบ้าง
อืม
ให้เราได้เห็นว่าเออวาระจิตสุดท้ายคือสิ่งนี้
ก็เหมือนที่เราเธอไปวัดแสนสุขอะแล้วเธอเห็นนรกกระภูมิแต่ว่าอันนั้นก็เป็นรูปปั้นไงแต่ว่าอันนี้เขาเอามาจากรูปฝาผนังอะไรเงี้ย
เออ เออ รูปฝาผนังแล้วก็คัมภีร์ใบลานพระไตรปิฎก
เออที่แบบหลักคำสอนเรื่อง
ทั้งสองอัน
ชีวิตหลังความตายอะไรอย่างเงี้ย
สสิ่งที่อยากเห็นตอนนี้เลยคือว่าเรื่องที่หยิบมาในวาระจิตสุดท้ายแล้วคือเรื่องอะไร นั่นแหละ
เธออาจจะแบบ ไม่อยากคือเรียกว่าก่อนตายจะต้องทำความดีหรือเปล่า
หมายถึงว่าหมายถึงว่า situation ที่จะเกิดขึ้นในโชว์
อืม อืม
จะเป็นเล่าอันไหน
เออ
หรือว่าเล่าเอ้ยเห็นคนกำลังจะตายหรือว่าเห็นเรื่องอะไรเพราะอันเนี้ยถ้ามันเป็นเรื่องสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เรา
หยิบอะไร อืม มันเป็นนามธรรม
เราเรามันเป็นนามธรรมที่เรายังไม่สามารถเห็นโชว์ได้เลยอะ
อืม
ทีเนี้ยแหละมานั่งลุ้นโชว์กันว่าโชว์ที่เกิดขึ้นจะเป็นโชว์อะไร
อย่างบางอันมันเป็นรูปธรรมที่แบบเห็นอยู่แล้วว่าเออเป็นนางฟ้านางสวรรค์เป็นประเพณีเป็นวรรณกรรม
อืมอืม เป็นวรรณกรรม
แต่อันนี้มันคือการเป็นแนวหลักคำสอนเป็นแนวแบบ
อืมอืมเป็นนามธรรมที่สุดในบรรดาทุกอันเลยที่เราแบบว่าเราเราน่าจะยังไม่เคยดูงั้นมาดูกันค่ะสำหรับจิตตัง
artist มัน เออ abstract อ่ะ อืม จิตตะสุคติ
จิตตะสุคตินาฏศิลป์พื้นเมืองมหาวิทยาลัยมหาสารคามมส
สารคา ม
นะคะปะ ดิฉันจะไม่ข้ามตอนนี้เด็ดขาดเพราะว่าดิฉันเชื่อว่าคนทำ motion อันนี้น่าจะภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยทีเดียว คือมันสวยแบบ คือมันคือขึ้น ทรี ดี ใน After Effects แบบละเอียด ก็จะได้อย่างนั้นขึ้นมานะคือต้องทำหมายถึงว่าทำแบบสามร้อยหกสิบองศา แล้วก็ค่อยๆเจาะแล้วก็แคปแคปช่วงมามันไม่ได้ง่ายอ่ะ ป่ะอันนี้กลุ่มนี้ห้าคน สวยอะยัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกนั่นคืออะไร ภาพ ทูบแต้มเหรอ อ๋อไม่ใช่ อ๋อออกมาจากข้างหลังเลย stage คือออกจากหลังไฟเลย เฮ้ยยังไม่เคยมีใครเข้ามาใช้โชว์ลึกขนาดนี้เลย
มันต้องเป็นใดๆอ่ะ
นี่ก็เลยไม่เราไม่เราเลยไม่รู้เลยว่าเออจะสุคติยังไง โอ้ดนตรีดี และเทียบเคียงกับยุคสมัยไหนเทียบเคียงกับศิลปะของอะไรเนี่ย ก็ต้องมานั่งดูกัน โอ้อันนั้นคือเป็นไอ้นี่อ่ะเป็นตาลปัตรพระปะ น่าจะตาลปัตรพระ อ๋อก็มีคนลงมาอีก หรือไม่ใใช่วะ ตาลปัตรเหรอ เออตาลปัตร
สิริสุมังคัน มือขยอมือขึ้นกวมเกตสิทธิเดชพระไตร แก้วผู้ถึงแล้วบันนิรพาน
ผู้เลิงแล้วนิรพานโพธยานเลิศล้ำในพระธรรมแจงซองจังกะบองสองแจงแง่งไตได้หุงเฮือง
แย่งไตได้สองเฮืองสาธุการบอนเบืองนบถึงคุณออปองป่าเลียนสองมือน้อยแล้วแต้มต้อยความริจนา
แต่งสอยความรีดจะนายินเสียงหวนหวนฝ่ามือพระสุกสิบห้าคำขีดความลำลงเกียร์อย่าเสียทิมมือปากกา
อนุญาตเช็คนะว่ามันมีขัด
อย่าเสียทิมความพยาสาธุเด้อ ตนข้าผู้ลีคิดตายกรรมไล เว้นอย่าไล
อืมข้างหลังมีแสงอีกรอบหนึ่ง
จงนาวเป็นบาปเท่าสัวสีวั
แสงอะไร
ตราบเท่าสัวสีวัง
ง
กับอีกทั้งผู้แปลงสร้างอนาตการและฟ้อนเอ็น
<coughs> โอ้ย
ให้ถึงแก่น กาบเข้า กกเงาภูมิพญา
ความเข้าเล่าพญา บ่ว่าเร็ว ลือสามารานาต้องมาไล ไผผู้ลี มุมใดในภูมิพื้นกะบ่ม
อยู่ในพื้นหากบ่มีย้อนว่ามาตานีมีพร้อมสุบาทยาง
ี
ที่ไม่พูดเพราะว่า
ความตายหอย
มันไม่มีแพสเซจอะไรให้พูดอะ
จองข้างสิวางไว้
ใช่ยังไม่เห็นเลยเลย
แต่ถามว่า
กะบ่เป
ไม่ไม่ไม่แย่นะแต่แค่ว่า
ปงวาง ไว้ให้เฮ็ด
พยายามทำความเข้าใจอยู่
เป็น
ไม่เห็นแค่สวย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 ไม่เห็นอะไร
อืมก็แล้วก็พยายามฟังคำ ในสิ่งที่เขากำลังบรรยายอยู่อะ
ซึ่งเขาเลือกโจทย์ยากมากนะที่เป็นโจทย์นามธรรมอ่ะ มัน มันจะตีความออกมายังไงวะ
อืม ข้างหลังน่ากลัวเลยอะทีเดียว พอเวลามันอยู่มุมไกลจากเราอะแล้วมันน่ากลัว
หรือเขาตั้งใจ
ใช่ใช่เขาตั้งใจแหละแต่ว่าพอเวลา คือเราก็มันแย่งสายตาไปแล้วมันดันน่ากลัว คนที่อยู่ด้านหลังฝั่งข้างหลังโน้นนั่นนะคะ
ตรงหน้าไฟใช่ไหม
อืมอืมไฟตรงโน้นอะมันดูขาวไปหน่อย
วารการสิ้นสังขารละสังขารา
อะไรสังขาร
หูเวทนา ละสิ้นสูญสลาย มรณาล่วงลาลับดับขันมาลาย สลาสลายถึงที่มรณกรรม
ขวัญห่างคิงห่างห้างมิงลาทิ้งสุอัน ทิ้งสัพพสัน เลียนล้อมพมพม มาตาสูญสละสลายตามวรกรรม
อืมสูญสลายตามวาทกรรมวรกรรม
สู่แดนธรรม ที่ล้ำกว่าสรรพสิ่ง
คือสูญสลายตามวาระ เออตามสรรพสิ่ง
ถึงแก่กรรม ละทำขันธา ทิ้งคาบอันปราด
คือหนึ่งถ้าเกิดจะดูให้เข้าใจต้องฟังออก
วิญญาณเนา นิ่ง ขวัญคิงเขา เล่าลาคาบเฮินห่างหิงมิง
มัน เรื่องมันไม่ได้สื่อสารกับภาษากายอ่ะ
บ่เตียงติงเป็นความจริงอันธรรมดา สุคติภพภูมินี้เวียนวัฏวน
เรียนวัดวน
ทำกุศล สูตรมนต์ภาวนา ถวยเทพพร้อมล้วนเลียนล้อมแห่หอมโหมมา
อืม
ฮับขันวิญญา สถิตฟ้าคืนย้ายฝ่ายพรหม
อืม
ฮับขันวิญญาสถิตคืนฟ้า ยวงย้ายฝ่ายพรหม
เกิดแก่เจ็บตายเหรอหรือว่า เรียงลำดับยังไง แต่ดนตรีเพราะมากเลยอะ
เฟื่อยละฟอนเฟื่อยละฟอนอ่อนละแอน
คำสวยมาก
กวยละแกงกวยละแกงกันมาลา
คำสวยคำสวยคำสวย
เทพไทยไทยละบาลาลีลาลาลีลาลอยละลองตุริเยไทยจะประบำรำร้องกล่อมกิ่งกลองสอสงของสับสายกวยแผ่นแอละแอนงับยายวาดแขนอละแอนโยงยายเบียงขัวเบียงซ้ายยัวละยายลีลาสลับแขนขาลงลีลายัวละยายเนืองนี่นั้นขับปะเลงเข่งสายเลียนละไลเลียนละไลลีละลาย หมู่ถวยเทพากลอนไทย
ก็ให้ดูว่าแบบเสียแล้วแล้วก็
เลียนลีลายลาลีลายยายละยา
เหมือนแบบนำดวงวิญญาณเข้า
พี่แทนไทยไทยเทิงล้วนเลิงสะอาดสะอาง
นิพเวียนนำดวงวิญญาณ ปะไปดูดิ ถ้าเราใช่ว่ายังไง
สะโอสะองสำอางตุริยางขับดนตรีสีซอ
ว่าอย่างไง
ออนละแอออนละแออีละอ ออนละอออนละออีละแอซอสุงแทนแท้หมู่ไทยไทยระบำหน่วยนายไรรำไทยระบำทำทาโยติกาโยติกากาบกลอนบัลละบอนบัลละบอนลงลา
นำดวงวิญญาณที่สุคติแล้วเหรอ
ผู้ใดสื่อใสศรัทธาโมทนาโมทนากุศล อย่าได้วกเวียนวายเกิดตายในวัดตะวน วัดตะวกเวียนวน บันดาลดลถึงที่นิรพานมุมบวงห่วงออกอาสงสารสำเริงล้วนทั่วทวนสุขสรานถึงสัตราสิอานศิรการสวัสดีถวยข้าเองชุลีอาภิวาทประสาทพร
คือเราฟังไม่ออกแต่เหมือนจะเข้าใจ เราฟังไม่เข้าใจเรา
สิ่งที่อยู่ในทูปแต้มหรือว่า พระไตรปิฎก เราต้องไปเจอดูว่าอันนั้นน่ะคือเรื่องอะไรที่ที่เขาเล่าอ่ะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ search หาได้เจอด้วยความที่ สูจิบัตรหรือว่า description มันมีแค่นั้น ทีเนี้ยเราก็พยายามทำความเข้าใจกันดูว่ามันได้ประมาณไหน
เราเข้าใจสิ่งเขาจะสื่อนะแต่เราไม่เข้าใจสิ่งที่เขาทำออกมา เอาตรงนะ
คืออันเนี้ยพอเข้าใจอยู่ อันเนี้ยอันนี้ค่ะสำหรับฉันคิดว่าน่าจะเป็นการนำดวงวิญญาณ
คือ
อันนี้ตามความเข้าใจเอ็มนะเพราะว่าเทียบเคียงกับที่เขาเขียนนะว่าแบบนำดวงนำดวงวิญญาณหลังหลังตายหลังเสียแล้วอะไรเงี้ยเราตอนแรกคงเข้าเข้าใจว่าจะมีแบบเล่าเกิดแก่เจ็บตายแต่ว่าสุดท้ายเล่าตายอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันคือสุคติแล้วสุคติสุขตังอะไรของเขาแล้วอะ
วิญญาณสุคติ
อืมอืม ก็คือเล่าเล่าภพที่เป็นภพตายแล้ว อืม ซึ่งไม่รู้ว่าถูกผิดอย่างไรด้วยนะคะแต่ว่าตามความเข้าใจในแง่ศิลปะเรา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 มีความรู้เพิ่มขึ้นเราก็เลยเข้าใจประมาณนี้ อืม เธอก่อน
ก็บอกตรงไม่เข้าใจ
เออเออ
ไม่เข้าใจ คือเข้าใจในสิ่งที่เขาจะสื่อนะแต่ว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่ผลงานออกมาแล้วมันมันมันไม่ถึงเรา ดูเรื่อยๆได้ฟังเรื่อยๆถ้าสวยอะไรสวย แต่ก็ไม่เข้าใจว่าจะต้องการอะไรแล้วมันจะสื่อแล้วมันจะมาในรูปแบบไหน แล้วเรารู้สึกว่าคำว่าจิตตสุคติอะ ถ้าเราเราเรามี question กับกับการแต่งกายนิดนึง ทำไมเราไม่ทำผ้านุ่งเป็นสีขาวไปเลยวะให้มันเป็นทุกอย่างคือใดๆคือตอนนี้เรางงระหว่างตกลงเนี่ยคือเทพ คือคน หรือคืออะไร ถ้าเป็นความใดๆ ใดๆมันมีสีแบบนี้เหรอวะ ใดๆมันต้องว่างเปล่าปะเพื่อเพื่อให้เราได้ตีความ เพื่อเราได้แบบได้ใส่ในได้ใส่จินตนาการเข้าไปว่าอ๋อพอมาชุดขาวปุ๊บกูจะเห็นเราจะเราจะใส่เราจะใส่มงกุฎให้เขาไหมหรือเราจะใส่เราจะใส่อะไรให้เขาอันนี้เป็นความใดๆแต่เนี้ยมันเราเราเราเลยงงว่าที่เขาจะสื่อออกมาไอ้นางรำพวกเนี้ยคืออะไร คนเหรอ คน เป็นเป็นคนใช่ไหม แต่เป็นคนแต่ท่าทางแล้วล่ะมันดูไม่เหมือนคน มันดูเหมือนสมมุติอะไรสักอย่างหนึ่ง ดูเหมือนเป็น abstract อะไรบางอย่าง อาจจะต้องตัด choice คน เป็นเทพเหรอ แต่แต่เทพก็ไม่ได้ ไม่น่าจะเกี่ยว เทพเขาก็ไม่พูดถึงเทพ เขาพูดถึงหลักธรรมคำสอน และอะไรคือหลักธรรมคำสอนหลักธรรมแต่คือยังไง เออ มันต้องมีความเป็นใด ๆ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หรือเอามาจากว่าภาพวาดเหรอ มันก็สเปะสปะ เพราะว่าว่าบางอันมันก็ไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นแบบนี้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  คู่สีแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มัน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 เลยมันเลยทำให้เราตีความยากไปนิดนึง แต่เจตนาที่น้องเขาจะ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 สื่ออะมันดีนะเว้ย เรารู้สึกว่าเออ มันน่าสนใจตรงที่ว่า ถ้าเป็นการยื่นเรื่องเสนอให้อาจารย์นะเราจะรับเรื่องนี้ไว้เรารู้สึกว่าเอ้ยอยากเห็นว่าเด็กจะทำยังไง ว่าจะทำความเป็นนามธรรมอะให้กลายเป็นรูปธรรมได้ยังไง แต่ตอนเนี้ย พอผลงานออกมาปุ๊บ โอเคสำหรับเรามันอาจจะยังไม่ success ตรงที่ว่ามันยังไม่เห็นไม่เห็นตรงจุดนั้น แต่เราเห็นความความความ creation ที่ว่าเออน้องอยากนำเสนอเรื่องนี้นะ อะไรอย่างนี้เท่านั้น แต่ใดๆคือดนตรีเพราะ แต่อย่างที่บอกพี่ติ๊บคุยตลอดแหละว่า
อืม
หรือเราต้องฟังรู้เรื่องวะ ถ้าเราฟังบทมันออกหมดทุกอันอะเราอาจจะเข้าใจในสิ่งที่น้องเขาสื่อก็ได้
อืม
มันเป็นความผิดของเราเองหรือเปล่า มันเป็นจุดจุดร่วมของเราเองที่เราไม่มีจุดร่วมหรือเราเป็นคนที่ไม่ได้เก่งในเรื่องภาษาอีสานเองหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องโทษที่ตัวเราด้วยเหมือนกันนะคะ อืม
รู้สึกเย็นเดียฉันมันจะจะความรู้สึกแรกเลยนะฉันน่ะรู้สึกเย็นรู้สึกแบบสุขติอยู่นะเอาจริงๆนะถามว่าดูโจโชเนี่ยจบแล้วโดยที่แบบ โดยที่ไม่ไม่ได้แบบพยายามตีความหมายอะไรมากก็เข้าใจเห็นอะไรก็เข้าใจเห็นอะไรก็รู้สึกเห็นอะไรก็
อืม
ตีความตีความไม่ได้ก็ช่างมันเพราะสุขติแล้วอะ
อาจจะเป็นแบบนั้น
ฉันน่ะแค่รู้ถ้าตอนนี้ฉันพยายามฉันเลยแบบไม่ไม่ไม่พยายามที่จะแบบอยากรู้มากก็รู้เท่าที่อยากรู้เท่าที่เห็นเท่าที่อยากเห็นหรือว่ารู้สึกเท่าที่อยากรู้สึกอะ
อืม
หรือนี่คือความสุขติวะในมุมซอฟต์พาวเวอร์หรือเปล่าที่น้องส่งมาถึงเรานะ
อืมอืมอาจจะเป็นไปได้ในมุมพี่ติ๊บ
ซึ่ง ซึ่ง ถ้าลองพยายามทำความเข้าใจเหมือนที่แบบที่ที่นนนี่เข้าใจอะ ก็ถ้าเทียบเคียงกับความเป็นรูปแต้ม หรือว่าเป็นภาพที่มันเป็นภาพฝาผนังน้องก็คงไม่ได้บอกหรือว่าจริงๆอาจจะต้องเขียนใน description ค่ะที่กำแพงวัดนี้ตืดๆเราจะได้ไปเสิร์ชหาแล้วก็เทียบเคียงกับความเป็นสิ่งนี้ได้อะไรเงี้ยคือถ้าเทียบเคียงเสร็จแล้วปุ๊บก็คงจะเข้าใจได้มากขึ้นอ๋อเขาแห่แบบนี้เขานำวิญญาณแบบนี้หรือว่าเขาตืดๆแห่เทียนอะไรอะไรอยู่ในเต็นท์ใน
อืม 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 คือมันเล่าน้อยไปถูกไหม
description น่ะมันแอบน้อย
เขาเรียกว่าสูจิบัติมันสูจิบัติมันยังไม่เข้าเรายังไม่เข้าใจ
เออ ที่เขียนมันน้อยหรือว่าเขาเขียนไว้ที่อื่นแล้วเราไม่เจอหรืออันเนี้ยก็ไม่รู้นะแต่ว่าเข้าที่หา ในเว็บของมหาวิทยาลัย Facebook และ YouTube อะเจอเท่านี้
มันแต่มันไม่ได้แย่นะเว้ยมันเป็นมันผิดที่ตัวเราเองที่อาจเราอาจจะไม่ไม่เข้าใจในจุดนั้นเอง
อืม ของเราอะเรารู้สึกเย็นมากเลยอะที่แบบว่าเราดูโชว์เนี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าตอนแรกก็พยายามพยายามเออก็ชื่อมันก็เขียนอยู่ก็สุคติก็ดูแบบสุคติสุคติไปอะดูแบบคิดเท่าที่คิดรู้สึกเท่าที่รู้สึกอะ
อืม อืม อืม
แบบพยายามทำเข้าใจเท่าที่เข้าใจก็บางคำที่มันรู้เรื่องก็รู้เรื่องหรือมันเจ็บแต่เจ็บตายวะตอนกี้ที่พูดขึ้นมาว่าเจ็บแต่เจ็บตายวะอ๋อก็ไม่นี่เนาะมันก็เราแค่ตายอย่างเดียวเออตายก็แค่ตายก็ช่างมันก็ปงก็หรืออันเนี้ยคือสิ่งที่น้องพยายาม
อืม อืม สื่อ
สื่อมาให้เราคนดูรู้สึก
ก็คือดูเท่าที่ดูเท่าที่รู้สึก
รู้รู้สึกเท่าที่รู้สึกเห็นเท่าที่เห็นเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ
อืม เราก็ยังไม่รู้ดีว่าสุคติคืออะไร
ก็ ก็ว่าสุคติคืออะไรของแต่ละคนเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าความตายมันคืออะไรบางทีมันอาจจะเป็นเหมือนที่คำที่น้องบอกว่ามันคือแบบได้แบบมันคือแต่ละคนอ่ะมันแบบมันสามารถที่จะตีความได้วาระจิตสุดท้าย
อืม อืม แต่เข้าใจปะ
จิตสุดท้ายของบางคนก็อาจจะแบบวาวุ่นก็ดูโชว์นี้ก็วาวุ่นไป
แต่มันมีการที่แบบว่านี่ด้วยนะเว้ย
เออ
การเปลี่ยนศาสนาการเปลี่ยนการนับถือจากศาสนาวิญญาณไปเข้าสู่พุทธศาสนาและอันจุดนี้ตรงนี้คืออะไร
ถูกเปลี่ยนถ่ายให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตอะไรนะความเชื่อเกี่ยวกับวาระจิตสุดท้ายของผู้คนในดินแดนอุษาคเนย์นับถือเรื่องศาสนาวิญญาณนิยมจนเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่การนับถือพระพุทธศาสนาเรื่องราวของความตายถูกเปลี่ยนถ่ายให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตพระพุทธศาสนาสอนให้คนระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าหายใจออกเพื่อเป็นกุศโลบายในการดำเนินชีวิตก็ไม่ได้ยากซับซ้อนนี่ก็คือแบบแบบว่าศาสนาวิญญาณก็คือหมายถึงว่าคนเรามีวิถีชีวิตอยู่มาใช่ปะมีศาสนาเข้ามาเทียบเคียงก็มีเรื่องราวของความตายมาเมื่อก่อนตายยังไงก็ไม่รู้ไม่รู้อะไรไม่มีอะไรไม่มีความรู้เรื่องความตายแต่ว่ามีพระพุทธศาสนาเข้ามา
อืม อืม
เลยทำให้คนระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกก็ไม่ยาก
แล้วเธอแต่ว่าตอนที่เธอดูเธอไม่ได้บอกว่าเธอนึกถึงความตายเธอนึกถึงว่ามันเย็นเฉยๆมันสุขติ
อืม ฉันรู้สึกว่ามันสุขติก็ตอนก็
แต่ว่ามันผิด message ป่ะที่น้องเขาส่งไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิดเพราะว่าเมื่อกี้ที่ฉันบอกอ่ะฉันก็บอกว่าฉันก็เห็นว่าน้องก็เอาเทียนมาแล้วก็เดินนำมาก็เป็นการนำดวงวิญญาณเท่าที่เราเคยเห็นภาพในตามละครทีวีที่เวลาเขานำดวงวิญญาณมานะก็คงจะเป็นแค่นั้นหรือเปล่านะไม่เข้าใจแล้วก็ของที่อยู่ในถาดตอนแรกที่เราเคยเห็นนะเขาจะถือรูปภาพใช่ปะ
อืม อืม
สำหรับคนใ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 นปัจจุบัน
แต่ในอดีตอาจจะไม่มี
แต่ว่าคนในอดีตอาจจะไม่มีอาจจะมีแค่
เครื่องเส้นอ๋อ
หรืออาจจะมีแค่กรุเอ่อกระดูกที่เผาไปหรือมีพานของสัญลักษณ์อะไรของความตายหรือเปล่าเนี่ยก็เลยก็เลยก็คิดว่าก็ทำได้เนียนอยู่นะก็ไม่ก็มีการอ้างอิงถึงความรู้ทางประวัติศาสตร์อยู่บ้าง
อืม
ไม่ไม่ก็สุขติดีค่ะ ดูแบบสุขติสุขติก็จะเข้าใจในมุมของเราดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเพราะฉะนั้นแล้วหนูก็ต้องยอมรับนะเพราะสุดท้ายแล้วว่าโจทย์อ่ะอันเนี้ยมันถูกมาบอกในแง่ของคำว่า soft power
อืม
ดังนั้นแล้วอ่ะคนที่มาดูตีความในเรื่องที่มันเป็นนามธรรมมากๆอ่ะก็ไม่ผิดที่เขาจะรู้สึกแบบนั้น
อืม
ก็ไม่ผิดที่เขาจะไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่ผิดที่กูจะเข้าใจแต่สุดท้ายกูก็เข้าใจแบบผิดผิดถูกถูก
ไม่รู้ไม่รู้ถูกหรือผิด
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะยืนหยัดเข้าไปอีกว่าศิลปะไม่มีผิดถูก
อืมถ้าถูก อืม
ถ้ามีขนบ
แล้วแต่คนจะตีความ
เรื่องที่ถูกต้องเป็นแค่เรื่องแค่ขนบและจารีตต้องถูก ซึ่งจารีตและขนบที่เอามาก็ไม่ได้เทียบเคียงให้ฟังว่ามันเป็นยุคสมัยไหน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วคนดูก็ก็ก็สามารถที่จะตีความกลายเป็นศิลปะได้ มั้งนะ ประมาณนี้เท่าที่รู้สึก
อืม
แต่ถามว่าชอบไหม ถ้าเครียดๆมานั่งดูอาจจะชอบ แต่ถ้าให้เปิดดูเลยอ่ะจะอาจจะยังไม่เปิด ถ้าแบบเครียดๆแล้วมานั่งฟังอะไรแบบแล้วดูอะไรลอยๆเรื่อยๆหรือว่าแบบช่วงแบบเครียดๆจากงานมานั่งดูอ่ะก็คงจะแบบก็ลด
เปิดเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเปิดเปิดแปดคลิปเนี่ย
ก็เกิดเรื่อยๆให้ ให้ใช้ใจมันเรื่อยๆ เออ
มันมีตัวมันมีเขาเรียกว่ามีตัวเทียบไง
แต่ถามว่าฉันฉันน่ะรู้สึกดีตรงที่ว่าน้องมาอยู่ใน
อืม
moment นี้เพราะว่ากูดูงานหนัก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 มาแล้วมาดูงานเบาๆก็รู้สึกดี
อืมอืม อ่ะให้เกรดน้องเท่าไหร่อันนี้ก่อน
B บวก
เออให้บีบวกเหมือนกัน
อืม B บวกเพราะว่า
บีบวก
ฉันว่านามธรรมมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ยาก ถ้ามันมีโจทย์ว่าซอฟต์พาวเวอร์เข้ามา เพราะโจทย์มันคือซอฟต์พาวเวอร์
ให้กำลังใจน้องไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันการทดลองอันนี้มันคือศิลปะทดลองศิลปะทดลองมันคือการทดลอง
อืม เนาะแต่ว่าพวกหนูไม่ผิด
อืม
พวกหนูเราก็
เฮ้ยมันอาจจะบอกแล้วมันผิดที่อาจจะผิดที่เราอย่างที่เราอันนี้เองเออ
ให้ความสามารถให้แบบให้ความเคารพในเรื่องของความกล้าในการเลือกเอาเรื่องที่ยากๆมาทำอ่ะ
ใช่ หรอกมึงเอาจริงๆป้าสิ่งที่ทุกคนมีคือท่าท่าความคิดท่าเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยอะคิดได้ไงวะ
อืม ก็โหลดอ่ะเนาะประมาณนี้ค่ะเด็กๆ ยังไงก็ไม่ไม่
อืม
fail ไม่นอยกัน
เนาะ
แล้วก็พูดโดยที่เราก็
มันมีมันมีสองมุมให้ดูอืม
ให้เหตุผล เออ ให้เหตุผลให้ฟังว่า เออ คิดแบบนี้กับคิดแบบนี้หรือว่า
หรือแบบผู้สร้างสรรค์ผลงานเห็นคลิปนี้แล้วว่าอยากจะมาเล่าให้ฟังแชร์ให้เราได้นะว่าพี่มันเป็นอย่างนี้ครับมันเกิดขึ้นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะ
แบบนี้แบบนั้น ว่ามันคือเรื่องนี้ สามารถมาพิมพ์ได้หรือว่า
เออมาพิมพ์บอกได้หรือใครที่เข้าใจ
แปะลิงก์ก็ได้ว่า เอ้ยมันคือลิงก์นี้แม่ที่แบบว่าเป็นภาพจริงที่หนูเอามาเทียบเคียงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออสูจิบัตรหรือแบบน้องๆอ่ะที่แบบที่อยู่ในโชว์เนี้ยถ้าดูเราอ่ะมาบอกเราได้นะว่ามันจริงๆมันเป็นอย่างนี้แม่อะไรเงี้ยเออจะได้เข้าใจ
ใช่ ใช่ครับ จะได้เป็นสังคมแห่งการแบบพูดคุยกัน แล้วก็แบบแสดงความคิดเห็น
ถูก
แล้วก็แชร์ในเรื่องศิลปะและวัฒนธรรมแบบเนี้ยนี่แหละคือกระบวนการซอฟต์พาวเวอร์
นี่แหละบ้านนา
นะคะ ไม่มีปากกาน้ำกัน
ครับผม
โอเค ไว้เจอกันนะคะสำหรับดึกๆชวนกับที่ที่แรกค่ะ ที่
ที่ที่เดียว
ที่สุด Official ไปละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเหลือกี่เรื่องวะ
เหลือสามเรื่อง
โอเค โอเค บ๊ายบาย
เฮ้ยสามเรื่องเหรอ